หากการว่าความไม่ชนะเป็นเรื่องของคนรวย หากไม่มีทนายฝีมือดีอาจแพ้คดี หากแพ้คดีอาจจะต้องติดคุก แต่ค่าตัวทนายดีๆก็แพงซะเหลือเกิน แล้วคนจนๆจะชนะคดีได้อย่างไร ในวันนี้ Movie TwoTone จะพาคุณมารู้จัก One Dollar Lawyer
죽을 만큼 힘들다고 해서 내가 왔습니다.
ทนายค่าตัวพันวอน ฮีโร่อาสาสำหรับคนไม่มีเงิน
진짜 수임료가 맞습니다. 천 원.
아, 이런 사건 맡아서 뭐 어쩌려고?
이미 끝난 사건 아니에요? 범인이 너무 명확하잖아요.
내가 한 번에 뒤집어 줄게.
아, 욱할 게 따로 있지. 변호사가 일을 더 키워요?
천변 말로는 변호사는 의뢰인을 위해 대신 싸워주는 거래.
그래서 변호사가 있는 거 아니겠습니까?
One Dollar Lawyer ทนายพันวอน เป็นซีรีส์เกาหลีแนวทนายความที่มีความคอมเมดี้ที่จะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชอนจีฮุน รับบทโดย Namkoong Min ทนายความที่เข้าอกเข้าใจคนจนที่ไม่มีเงิน คนที่ถูกกฎหมายรังแก คนที่เข้าไม่ถึงกฎหมาย ดังนั้นเขาจึงอยากจะเป็นทนายฮีโร่ให้กับคนเหล่านี้ ซึ่งค่าตัวของเขานั้นก็ราคาเพียง หนึ่งพัน วอน หรือประมาณ สามสิบ บาทไทย และถึงแม้ค่าตัวเขาจะน้อยมาก แต่ฝีมือการว่าความทนายของเขานั้นบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ด้วยวิธีการพูด น้ำเสียง การยกข้อกฎหมายต่างๆ และการว่าความที่เห็นใจลูกความ โดยใช้ใจไม่ได้ใช้เงิน ทำให้เขาเนี่ยทุ่มสุดตัวกับการว่าความให้กับลูกความของเขา ถึงแม้จะโดนตามทวงหนี้ค่าเช่าสำนักงาน ถึงแม้ชีวิตเขาจะไม่ได้นั่งรถสบายๆ แต่การได้ยินคำว่าขอบคุณจากลูกความของเขา การว่าความเพียง หนึ่งพัน วอนให้กับลูกความที่ไม่สามารถเอื้อมมือจ้างทนายหลักแสนแพงได้ มันก็คือความสุขที่เขาไม่อาจจะหาได้จากที่ไหนอีก และการว่าความของเขานั้นก็ทำให้เขานั้นได้เจอกับหญิงสาวแบ็กมารี รับบทโดย Kim Ji Eun อัยการฝึกหัดที่เป็นหลานสาวของสำนักงานกฎหมายที่ใหญ่ยิ่ง ที่เป็นสำนักงานที่ใครๆเนี่ยก็อยากจะร่วมงาน การเจอกันครั้งแรกของพวกเขาทั้งคู่นั้น พวกเขาเนี่ยได้มาว่าความสู้กันเพื่อลูกความของตนเอง ซึ่งนั่นทำให้ครั้งแรกที่พวกเขาเจอกันนั้นออกมาไม่ดีนัก แต่ถึงอย่างนั้นปู่ของแบ็กมารีเนี่ยก็อยากให้เธอเนี่ยมาทำงานฝึกหัดกับพระเอก เป็นเวลาทั้งหมด สอง เดือนด้วยกัน หากหลานสาวสามารถทำตามที่ตกลงกับปู่ได้ ปู่เนี่ยจึงจะยอมมาให้ทำงานในบริษัทของตนเอง และนั่นทำให้แบ็กมารีเนี่ยยอมทิ้งความคับแค้นใจที่มีในตอนแรกกับพระเอกอย่างชอนจีฮุนลง และมาร่วมทำงานเพื่อเป็นทนายความ หนึ่งพัน วอนร่วมกัน ซึ่งในคดีแรกที่พระเอกจะมอบหมายให้กับแบ็กมารีทำ นั่นก็คือการให้เธอนั้นเนี่ยมาว่าความให้กับเขานั่นเอง เหตุไฉนพระเอกที่เป็นทนายความจึงกลายมาเป็นลูกความ และนางเอกจะทำภารกิจให้กับพระเอกได้หรือไม่ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป อยากให้คุณได้ไปลองดู One Dollar Lawyer ทนายพันวอน เป็นซีรีส์ที่เข้ามาทำให้เดือนนี้เงินที่จ่าย Disney Plus ไปไม่ได้เปล่าประโยชน์ เนื่องจากตัวซีรีส์นั้นเนี่ยมีจังหวะที่เล่าเรื่องออกมาได้อย่างน่าติดตาม ผ่านคาแรคเตอร์ตัวละครทนายพันวอน ที่ถึงแม้จะดูนิ่งๆ แต่ก็เรียกเสียงฮาออกมาได้อย่างหน้าตาเฉย ที่บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นคาแรคเตอร์ที่ทำให้คนดูอย่างเราไม่ลืมเลือนเลย ซึ่งตัวเนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปที่การว่าความคดีให้กับคนจนที่หมดหนทาง คดีที่มีโอกาสชนะน้อยมาก แต่ถึงแม้จะน้อยเพียงใด ทนายพันวอนเนี่ยก็จะหาหนทางเข้าใกล้คดีนั้นให้ได้มากกว่าฝั่งตรงข้ามอยู่เสมอ เพื่อทำให้การว่าความของเขานั้นชนะ ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าตอนแรกที่เราได้เห็นเรื่องนี้นั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสายตาเราเลยนะ แต่พอเรารู้สึกว่าเราอยากจะรีวิวซีรีส์สักเรื่องดีๆให้กับทุกคนได้ฟังกันน่ะ เรื่องนี้เราก็เลยลองเปิดใจดู พอได้ดูไป เฮ้ย เรื่องนี้มันดีอ่ะ ตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบดูตอนสองตอนแล้วเอามารีวิว กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราว่าตอนที่สามเราต้องจัดแล้วแหละ มันมีจังหวะแบบฮาเบาๆ มันมีจังหวะที่เออเรารู้สึกว่าพระเอกเนี่ยมึงจะชนะได้ยังไงวะ การที่พระเอกจะชนะได้ คือแบบต้องโคตรเก่งจริงๆอะและจังหวะที่เขาแบบทำให้เรารู้สึกว่าพระเอกมันจะชนะได้ยังไงวะ ตรงนี้แหละมันทำให้เรารู้สึกว่ามันคือการเชือดเฉือน มันคือการแก้เกมที่เรารู้สึกว่าเออเรื่องนี้มันไม่ธรรมดาว่ะ และในช่วงสองตอนแรกที่เราได้ดูไป เรารู้สึกชอบ เรากำลังเตรียมปูเสื่อรอตอนที่สามเลย ซึ่งนักแสดงพระนางทั้งสองคนนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เคยได้ร่วมงานกันมาก่อนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งผ่านมาปีเดียวเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็มาได้เล่นเรื่องเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง และเหตุการณ์พระนางจับคู่ซ้ำและใช้เวลาไม่มากนักในการจับคู่อีกรอบเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยอีกด้วย อีกทั้งทั้งสองคนเนี่ยเพิ่งเล่นกันเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้เนี่ยเล่นด้วยกันอีกบอกเลยว่าเห็นได้น้อยมากสำหรับซีรีส์เกาหลี ซึ่งถ้าเป็นฝั่งไทยเราเนี่ยอาจจะได้เห็นบ่อยๆอยู่ แต่สำหรับฝั่งเกาหลีนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เห็นได้ไม่บ่อยนักมันอาจจะมีคู่พระนางบางคู่นะที่ได้กลับมาเล่นด้วยกันอีก แต่มันจะต้องใช้เวลาสักพักเลยกว่าโอกาสที่คู่พระนางเดิมจะได้มาคู่กันอีก หากในปี สองพันยี่สิบสอง มี Extraordinary Attorney Woo ทนายอูยองอูอัจฉริยะนำเรื่องของคนออทิสติกมาเล่าในมุมมองของการเป็นทนายให้เราได้ดู หาก Big Mouth เป็นทนายดวงตกที่ตามล่าหาอาชญากรรมระดับประเทศ เรื่อง One Dollar Lawyer ทนายพันวอน ก็คงจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราว ทนายความฮีโร่ของคนยากจนออกมาให้เราได้เห็น ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันดูเพลินและก็ดูง่ายนะ มันไม่ได้หนักหน่วง แต่ก็น่าติดตาม ซึ่งมันทำให้เรานั้นอยากรู้อดีตของพระเอก อยากรู้ว่าทำไมการปู่ของนางเอกเนี่ยถึงได้สนใจในตัวพระเอกอย่างมาก ซึ่งถ้าหากคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วแล้วก็มาฟังคลิปที่เรารีวิวอีก และถ้าคุณสงสัยเหมือนกับเรา แนะนำเลยว่าจัดต่อไปเลยพวก และถ้าหากใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ช่วยกดไลค์และกดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราก่อนที่จะไปดูเรื่องนี้ด้วยนะ เราแนะนำเลยว่าเรื่องนี้คุณต้องลองไปดูด้วยตัวเอง หนังทุกๆเรื่อง หนังทุกๆแบบ ซีรีส์ทุกๆแบบ ซีรีส์ทุกๆเรื่อง แต่ละเรื่องที่เราชอบ แต่ละเรื่องที่เราไม่ชอบ มันคือความชอบในแต่ละบุคคลจริงๆ ก็ถ้าใครเนี่ยชอบที่เรามาแนะนำซีรีส์ก็ช่วยกดไลค์และกดซับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เพราะทุกๆไลค์และทุกๆซับเนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปจริงๆ สำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย